นึกว่าขึ้นตัวตันได้ได้
แต่ตอนนี้สักสองตัวได้มั้ง นี่เท่าเท่าเท่า
<laughs> ถากว่ามือ
ดาวของมือ
สวัสดีครับผม อยู่กับผมบ่าวนัทนะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาเก็บเบ็ดตอนเช้านะครับ ก็เลยขึ้นไม่ได้ใต้คลิปนะเพราะว่าลมมันแรงนะครับกลัวทุกคนจะรำคาญเสียงลมนะผมก็เลยไม่ต้องใต้คลิปเลยนะครับ ผมก็เลยจะมาใต้ตอนเช้านะครับ ตอนมาเก็บเบ็ดนะครับ ก็เบ็ดจำนวนห้าสิบคันนะครับใส่เงี้ยลูกเกียดไว้นะ โอเคนะครับไปเราไป ดูเบ็ดกันเลยนะครับ ก็ตรงนี้มีนานาก็มา ปักเบ็ดด้วยนะ ใช่หลักเล่เบ็ดผมมั้งเลย <laughs> หลักเล่ไม่พลื้นะครับก็หลักเล่เรียกใส่เงี้ยให้ผมด้วยนะ <laughs> ตอนเช้าเพื่อผมได้ปลาบ้างนะครับ ตรงนี้หนึ่งตัวนะปลาช่อนตัวเล็ก ตาเคยหลักเล่เบ็ดผมกากรุณาใส่เงี้ยด้วยนะ <laughs> เพราะว่าตอนเช้าผมจะมาดูผมก็จะได้ปลาบ้างนะ ตรงนี้ได้เลยนะครับหนึ่งตัว นี่นะครับ ได้ตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กก็เอานะครับ ตอนนี้ปลาอยากแล้วนะ เพราะว่าก็จะทำหน้าแล้วนะครับ น้ำก็เหลือแม่งอะ ไปกับดูเบ็ดต่อนะ วันนี้กลองอาจจะสั้นนะครับผมไม่ได้เอากันสั้นมานะผมเอาไม้เตะกุ้ยมา กลองจะสั้นน้อยๆไม่น้อยแหละเยอะเลย <laughs> ยังมีลูกเกียดอยู่เลย ก็มาจากไหนวะนานาก็ ปารถยนต์มาด้วย มาไกลแล้วเอาแต่ แล้วก็เล็กมาขึ้นนะครับที่ผมมาดูนะ ก็ได้ปลาจอนสี่ตัวนะครับ มาดูตอนกลางคืนได้สี่ตัว ดูหนึ่งเตียวนะครับ เตียวที่ร่องไม่ได้ดู เพราะว่ามันได้น้อยนะครับผมก็เลยไม่ดูนะ ถึงนาแกบอกว่า แกตอดเบ็ดปุ๊บเอามาไว้บนหัวหน้านะครับ เสียงว่าติดปลาเลย แสดงว่าแกต้องเดินมาดูเลยนะ <laughs> แกต้องเดินมาดูเบ็ดปุ๊บแน่นอน เพราะว่าแกบอกผมว่าแกเอาเบ็ดมาตั้งบนหัวหน้านะครับ เสียงว่าติดปลาเลย แกก็เลยตอดมามาปักไว้บนหัวหน้าให้นะครับแสดงว่าแกมาดูเบ็ดผมแน่นอน กันนี้ได้กันนี้ได้ ยอมรับด้วยว่า เดินมาดูเบ็ดผม ล็อกจริงจ้ะ <laughs> เสียงว่ากันที่อยู่ว่าหน้าตรงนู้นนะครับ ไม่รู้กันตรงไหน ติดปลาไหลด้วยตรงนั้น ตัวใหญ่ตรงตัวขาเด้ ตัวใหญ่ ใจดีทอดเบ็ดมาไว้บนหัวหน้าให้ <laughs> อ่าคันตรงนี้ใช่ตึงๆกันนี่มีรุ่นนะครับ ไม่รู้ว่าใจได้ไหมนะ โอ้ไม่ได้ กันตรงไหนก็แกวะ ที่แกบอกผม ยังไม่เห็นตีนะว่ากันในปักอยู่บนหัวหน้านะครับ ออกมาปะ แถวนี้เห็นวะ ยังไม่เห็นนะครับ ติดปลาไหลจังวะ แต่ว่ามุมหน้านี้แหละ ตรงนี้นะวะตรงนี้เบ็ดหายไปนะครับ หน้ามัน กันเนี่ยได้ไหม ไม่ได้ อ๋อนี่เจอแล้ว น่าจะรุดเสียแล้วแหละเอาละ นี่นะครับ รุดแล้วเพราะว่ามันวิญญา แสดงว่าเขามาดูจริง <laughs> ก็มาดูจริงๆ กันนี่นะครับ รุดแล้ว ไม่เห็นไรเลย แสดงว่าติดไรจริงนั่นแหละ รุดเลยอ่ะ <laughs> โอเคสรุปว่าก็มาลักดูจริง ว่าเจ้ายอมรับด้วย <laughs> ล็อกจริงจ้ะ เป็นคนแบบไหนล่ะ ลักของคนอื่นแล้วมาบอกเจ้ามัน <laughs> นุก ตอนเช้านี่ก็ได้ปลามาสองตัวอยู่เลยนะครับ เบ็ดอาทิบกัน
เลยเลยนี่
ในไปขึ้นตัวตันได้ได้
แต่ตอนนี้สักสองตัวได้มั้ง นี่ตาตาตา
<laughs> ถากว่ามือ
ตาของมือเราสองตัวได้
อืม
มันก้อนมาน้ำแหลกกัน น้ำแหลกเต็มเม็ดนี่
ครับ
นี่น้ำแหลกหน้าทุ่งมันนี่ไกลนี่ตานี่ตรงมัน ได้ตั้งแปดเก้าลูกอยู่
<laughs> นี่แหละปลายนี่ ปลายอยู่ไหน
นี่อะไรนุ๊กปากขังไว้นี่นุ๊ก
ฮะ
ปลาอยู่นี่ตายรถ
นี่ได้ตอนเช้าเลย
นี่ได้ตัวช้อนเจ็บไม่หมดที่
ไม่ไปไหนปลา มาแต่ไหน
ทับจีนนี่
อ๋อที่ตับจีน
เออ ก่อไฟนั่งกันเมื่อคืนไอ้หนุ่มมันนอนนี่
<laughs>
มาช่วยมันลบมันก็ไม่ลบ
ก็เลยขึ้นมาดูได้ที่ตัวขี้กลาน
เนี่ย
เลย
มาขึ้น
เอาขึ้นได้
นี่คือปลา เป็นนี่
หานปลาเป็น
ปลาเป็น
อืม ได้อยู่ มันไม่เหมือนเหล็กตอนน้ำมาก็เหล็ก
โอ้ยน้ำแหลกนั้น
อืมน้ำเหล็กเอ้ยได้กันโลกิโล
นี่น่าจอยทุ่งน่าจอยทุ่งจากนี่ จากนู้นนู้นนำไปตานู้นนำมานี่มานี่มาถึงตรงนี้
ครับ
ได้ตั้งเก้าลูกอยู่ ตัวใหญ่ๆหลาปลาน้ำแรกกัน
<laughs> ตอนเช้าเราได้ร่องตัว
<laughs>
<laughs>
ดี
ก็ได้พอได้กิน
เออเอาพ่อ
สักตัวร่องตัวกัน
นี่เป็นเก็บเป็นนี่ลาว
ครับ
ไม่เสร็จที่
งูเก้าเก้าจ้องตามกันเนาะ
เออนุ
<laughs>
เออเล่ๆอยู่นี่มันนั่นมันน่าติดแล้วนั่น
ครับติดอยู่
กินไม่กินหัวลุงตรงนี้
อืม โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันไหมนะครับผมคลิปหน้าคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ <laughs>